เหลือ YouTube สบายดีหมู่เพื่อน มื้อนี้มานำเสนออันนี้รุ่นนี้ไผเคยได้ใช้แหน่ รุ่น Motorola Motorola เนาะ รุ่นพับสะดาเห็นบ่ บ้านเจ้ามีบ่บ้านเจ้ามีบ่ <laughs> ใส่แบตนี่ก็ใช้ได้แล้วนี่ แบตมันเสื่อมซื่อๆแต่มันคือสิบ่มีแล้วเนาะอะไรเนาะ คือสิหายากล่ะ รุ่นเบิดโตลาลามีเสา พี่น้อง นี่ข้อยเคยได้ใช้เด้อพวกเจ้าทันใช้บ่ เกิดทันบ่ Motorola นะคำคำมีแบตมาเปลี่ยนนี่ใช้ได้แล้วนี่มัน แบตมันเสื่อมก็ซื่อๆได้นี่ได้ คำมีแบตมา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 เปลี่ยนใส่นี่เปิดนี่ขึ้นแล้วได้เนี่ย เอา Hello Motor แล้วแหละ ไผทันใช้ ทันใช้บ่พวกเจ้า นี่ ซูมให้เบิ่งแน่ แน่ ซูมให้เบิ่งโลด Motorola เว้าหยอกกันในสมัยตะกี้เนาะ รุ่น Motorola อ่า รุ่นใดวะเนี่ย วี หกสิบ ไอ เนาะ โอ้ปุ่มเปิดปิดเพิ่นอยู่นี้เนาะปุ่มเปิดปิด อ่ะคำไปเปลี่ยนแบตมันก็เปิดขึ้นแล้วแล้วเนี่ย แบตมันเสื่อม นี่ Vintage ของ Vintage พี่น้อง Vintage เบิ่งเสาสัญญาณ เมียงอะไรเพ่แล้วบ่จัก คือมาออกมาแนวนี้เสาสัญญาณ หักมา แต่ว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกเนาะ เก็บไว้เป็นของ เอิ้นหยัง เป็นที่ระลึกของสะสม กันน้อยๆเนาะขนาดฝ่ามือ นี่ประมาณส่ำนี้ Motorola นี่คือด้านหลัง เป็นรูปตัว M ตามโลโก้สไตล์ของ Motorola นี่ก็หูเสียบนะเป็นแบบสีได้หูเสียบเปิดสายสาก นี่ก็เป็น เสียบซาเบ้าเนาะ ตะกี้เดี๋ยวโคตรเท่ไปมีรุ่นพับไปสิ ป๊าบมาเลย มีสายขาวครับ ฮัลโหลฮัลโหลเลย ปุ่มเปิ่มยังยังดีอยู่ได้พี่น้อง ยังโอเคแล้วปุ่มเมนู ปุ่มเมนูปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ซ้ายขวา อ่ะหน้าจอก็จะเป็นดิจิตอล สีบ่ขาวดำบ่จื่อเลย แล้วบ่รู้สีหรือขาวดำจื่อบ่ได้ละ โคตรเท่แล้วไผมีตะกี้เนี่ย